ตรงนี้มาทำคันดิน ก็มาทำฝายน้ำล้นขึ้น เที่ยวไปเที่ยวมาลำบากเวลาน้ำมานี่มันจะ มาอย่างแรง มองไม่เห็นเลยแถวนี้น้ำมันเยอะไง ลำบากมากยายเคยเขียนนะเขียนโครงการ
นี่เป็นเสียงสะท้อนของคุณยายขันทองเจริญวงศ์เกษตรกรบ้านไผ่ ตำบลกุดยาลวน อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับน้ำในการทำการเกษตร อุปโภคบริโภค ซึ่งมีไม่เพียงพอ และแหล่งน้ำบริเวณนี้ตื้นเขิน ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง ส่งผลให้ราษฎรในหมู่บ้านขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตร และในช่วงฤดูฝนไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้ ราษฎรจำนวน 3 หมู่บ้าน จึงได้มีการร้องขอไปยังกรมชลประทาน จึงได้นำทีมงานของสำนักงานชลประทานที่ 7 และราษฎรมาร่วมคิดหาแนวทางออกร่วมกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 มาเป็นหลักในการพัฒนาหนองน้ำแห่งนี้ นายสัมพันธ์เดือนศิริรัตน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอุบลราชธานี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาแหล่งน้ำแห่งนี้ โดยได้จัดทำโครงการแก้มลิงหนองเอาะพร้อมอาคารประกอบ ที่บ้านไผ่ ตำบลกุดยาลวน อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เดิมหนองน้ำมีความสามารถเก็บกักน้ำได้ 60,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งภายหลังการขุดลอกหนองน้ำและก่อสร้างอาคารบังคับน้ำแล้ว จะสามารถเก็บกักน้ำไว้ให้เกษตรกรและราษฎรในหมู่บ้าน ได้ใช้ประโยชน์จำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านไผ่ บ้านคำเจริญ และบ้านเหมือนแอ ประชาชนจะได้ประโยชน์พื้นที่ทางการเกษตรจำนวน 200 ไร่กว่า 100 ครัวเรือน
กิจกรรมก็คือจะมีการขุดลอกทำทำนบดินนะครับ และจากนั้นก็อาคารบังคับน้ำที่เรายืนอยู่นี่ ท่อรับน้ำป่านะครับท่อรับน้ำรอบข้าง 12 แห่งนะครับ จะได้ความจุเพิ่มขึ้นอีก 160,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับเสร็จสิ้นงานแล้วก็จะรวมเป็น 220,000 ลูกบาศก์เมตรครับ
ปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว 80% และจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2566 นี้ สำหรับแนวทางการต่อยอดของโครงการ จะมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำร่วมกัน พร้อมทั้งจะพิจารณานำระบบการกระจายน้ำแบบโซลาร์เซลล์มาใช้บริหารจัดการน้ำ นำพันธุ์ปลาจากสำนักงานประมงจังหวัดมาปล่อยในบริเวณแก้มลิง เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ปลาส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่แหล่งน้ำและเป็นแหล่งอาหารให้กับราษฎรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังได้นำ 12 มาตรการรองรับฤดูฝนมาปรับใช้ในพื้นที่ โดยการเก็บกักน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดเล็ก ให้มากที่สุด รวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับปรากฏการณ์เอลนีโญตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ ว่าจะมีปริมาณน้ำน้อยกว่าปกติในปีนี้ และในอนาคตจะนำน้ำที่อยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในพื้นที่มาเติม เพื่อให้เกษตรกรทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความมั่นคงด้านน้ำทั้งในด้านการอุปโภคบริโภคและด้านการเกษตร เพื่อให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน 1460 ตลอด 24 ชั่วโมง วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBTTV อีสาน รายงาน